สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง ชัย มวลชน ด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของตะเคียน แม่ตะเคียนให้โชคนะครับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 66 ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ปริศนามีอยู่ว่าจิ้งจก 6 หัว 2 ตัวขึ้นบน 276 ไหม ปลา 3 ตายตัวลงล่าง 830 ไหม หรืออะไร คืออะไรนะครับ ลองแปลกันดู แล้วก็นี่จะเป็นปริศนาตัวเลขนะครับ ก็จะได้ 7 6 8 0 3 8 3 8 6 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบในการนำเสนอแนวทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ